ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แววได้มาขอพรนะคะ หลวงพ่อขาวหลวงพ่อดำณวัดสามบัณฑิตนะคะ แล้วก็ได้เบอร์นะคะ เข้าพบหลวงลุงด้วยนะคะ นี่ค่ะ ได้คิวที่13จ้ะ มาขอพร หลวงพ่อขาวหลวงพ่อดำด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ และก็พาทุกคนนะคะมาชมช้างนะคะ ทั้งหมด4เชือกนะคะ นี่จ้าแล้วก็มีลูกด้วยนะคะสองตัวนะคะ นี่ ขอพรด้วยกันจ้า